สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC จอนนี่มือปราบอินดี้ครับ ร้อนหน้าร้อนอย่างนี้ครับ มีโอกาสมาล่องแพจอนนี่มือปราบนะครับอำเภอสิรินธรนี่คือล่องครับ ล่องไปตามลำน้ำที่เขาเรียกว่าล่องแพนี่คือลำโดมน้อยน้ำใสๆเย็นๆสบายๆแพผมมีหลายลำหลายขนาดนะครับ นี่ นั่นคือบรรทุกได้ 20-30 คนนะครับ ส่วนลำนี้ได้ 50-60 คนเลยครับ2ชั้นซูเปอร์ VIP ส่วนลำนู้นกำลังเข้ามาแล้วครับกำลังจะเทียบท่า <laughs> มีโอกาสมาล่องแพครับโทรจองได้เลย 0627034759 เรามีรีสอร์ทมีที่พักมีสระว่ายน้ำสวยๆบรรยากาศดีๆร้านอาหารที่จัดเลี้ยงสัมมนาเพื่อบริการท่านนะครับนี่มาแล้วโอ้ แพจอนนี่นะครับ อันนี้ไปตั้งแต่9 โมง ออกจากท่า9 โมงเช้าล่องไปตามลำโดมน้อยเรามีสองฝากฝั่งต้นไม้ร่มเย็นให้ท่านได้โดดเล่นน้ำนะครับน้ำใสๆลำโดมน้อยเขื่อนสิรินธรลำนี้ออกไปเมื่อ9 โมงเช้านะครับมาตอนเข้าท่า4 โมงเย็นนะครับผมเลยมีโอกาสได้มาต้อนรับนะครับ ก็หมดยอดแสงอยู่เฮ้ย เห็นอยู่ล่ะ เห็นอยู่ครับ เห็นแพเต็มลำเลย ย้อนแสงแห้ง มีโอกาสนะครับ มีโอกาสมาล่องแพหน้าร้อนมีนาเมษาคมนี้เมษายนสงกรานต์นี้ หากท่านจะมาล่องแพมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอสิรินธรครับมีผู้ประกอบการล่องแพอีกหลายเจ้าหากท่าน อยากจะใช้บริการของจอนนี่มาใช้บริการของจอนนี่มือปราบได้ครับเรามีหลายลำหลายขนาดครับให้ท่านเลือกนะครับมาแล้วบรรยากาศ
เขาฟังบอดี้สแลม เขาฟังบอดี้สแลมหมู่เฮามักแก้มลูกพ่อหมอลำเงินอยู่กระตามได้ยินเสียงลำแล้วคนบ่ได้
ครับ
โดยเฉพาะคนแขนไม้พายสิริพรน้องเป็นน้องตายได้ฟังอะไรใจมันกระโดดได้ฟังอะไรใจมันกระโดด สิ่งนั้นเป็นลูกอีสานใจมันมาโกรธมาสวนกันยังมาขึ้นฟ้า
ครับมวนวะ เป็นตะมวนครับไปเล่นน้ำมานะครับ สงสัยจะเมาเน่าเลยไอ้เอ้ยน้องๆครับมีโอกาสมาล่องแพสิรินธรครับของจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ